สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิทธิศักดิ์โยโพครับ ชื่อเล่นชื่อน้องปิติครับ วันนี้ผมจะมาทำภาษาไทยนะครับ ทักษะภาษาไทยนะครับ หน้าที่ เก้าสิบ ครับ โจทย์สั่งว่า โยงเส้นให้คำทางซ้ายมือและภาพทางขวามือมีความสัมพันธ์กันครับ ผมจะอ่านทางซ้ายมือให้ฟังครับ โทโทรศัพท์ ทาวน์เฮาส์ อีเมล รถมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่มิเตอร์ เปียโน คอมพิวเตอร์ แฮนดี้ไดรฟ์ แผ่นซีดี อินเทอร์เน็ต ทางขวา ทางขวามือก็จะเป็นรูปภาพต่างๆ ให้เราโยงเส้นนะครับ ผมขอโยงก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ